นี่สี่แก้วสุดท้ายนี่ไก่ กุ้งกิ้งจุมา แปลว่าอะไรไม่รู้ไปแล้วจ้า อ่าครบแล้วนี่ โหเยอะมากเลยเนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
หืมวันเนี้ยอากาศร้อนจังเลยอะเราเล่นน้ำดีกว่า นี่ ลงเลยแล้วกันโอ้น้ำเย็นมากเลย โอ้ เย็นสบายมากเลยอะทีนี้นะเราก็ไม่ร้อนแล้วหืม
เอา สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับผมฟิล์มจะมาขายชานมไข่มุกจิ๋วกัน อากาศร้อนๆอย่างนี้นะก็ต้องขายอะไรที่มันเย็นๆหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดขายธรรมดาเนี่ยมันก็คงแบบว่าดึงดูดลูกค้าไม่ได้เราก็เลยต้องทำการเรียกลูกค้าด้วยการทำให้ชานมไข่มุกเนี่ยมันเป็นขนาดจิ๋วจิ๋วขนาดไหนเหรอนี่เราให้ดูข้างหลังนะ โอเค นี่ไงและนี่ก็คือชานมไข่มุกจิ๋วของเรานี่เราขายเป็นตู้เลยตู้ชานมไข่มุกจิ๋วและนี่นะเราจะขายแบบว่าเคลื่อนที่ด้วยนะนี่แต่ก่อนอื่นเรามาดูนี่ก่อนดีกว่าชานมไข่มุกจิ๋วของเราแก้วขนาดนี้เลยเป็นไง นี่ ให้ถ่ายแก้วละกี่บาทติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือแก้วละสองบาทเองโหแค่เราหน้าหยอดเหรียญตรงนี้นี่ นี่แล้วแถมมีแบบว่ารับเงินทอนด้วยนะ สมมติว่าหยอดไปแล้วใช่ไหมแล้วก็รอรับสินค้าตรงนี้เลยโอ้โหเป็นไงแจ๋วไหมแต่ว่านะตอนนี้มันติดอยู่ปัญหาอยู่ที่เดียวเลยก็คือว่าไม่รู้จะขายที่ไหนดิเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราจะไปหาที่ขายกันก่อนงั้นไปเพื่อน ไว้นั่นกันมา ตามผมมาเลย ตามมา กับข้าวครับกับข้าวเอ้ยไม่ใช่ ชานมไข่มุกจิ๋วไหมครับชานมไข่มุกจิ๋ว แก้วละสองบาทครับผมสนใจไหมครับผมเล่งเข้ามาครับเล่งเข้ามานี่นี่แหละวิธีการเรียกลูกค้าของเรา ชานมไข่มุกจิ๋วไหมครับชานมไข่มุกจิ๋ว ชานมไข่มุกจิ๋วไหมครับชานมไข่มุกจิ๋ว
หืม นี่ก็ว่ายน้ำมาพักร้อนแล้วเนี่ยเหนื่อยจังเลยอ่ะแถวนี้มีน้ำให้กินไหมเนี่ย
ชานมไข่มุกจิ๋ว
เฮ้ย นั่นร้านอะไรอ่ะ ชานมไข่มุกจิ๋วเฮ้ยพอดีเลยอ่ะเราอยากกินน้ำพอดีเลยน่าสนใจดีงั้นเราเรียกเขามาตรงนี้แล้วกันทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะะ
ชานมไข่มุกจิ๋วไหมครับชานมไข่มุกจิ๋วเฮ้ยมีมีลูกค้าโบกมือเรียกด้วยอ่ะเฮ้ยถ้าเกิดอย่างนี้ก็ได้เวลาขายของแล้ว กำลังไปจ้ากับข้าวครับเอ้ยชานมไข่มุกจิ๋ว ชานมไข่มุกจิ๋วไหมครับชานมไข่มุกจิ๋ว อ๋อ โอ้ย
ว้า
นี่เพียตรงนี้เลย
ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว้า
เป็นไง
ว
นี่
อู้ อันนี้ร้านชานมไข่มุกจิ๋วใช่ไหมคะ
น่ากินไหมครับ ใช่แล้วครับผม
วันนี้แก้วละกี่บาทคะเนี่ย
อุ้ยแก้วละกี่บาทเหรอครับลองทายดูไหมลองทายดูไหมถูกต้องครับแก้วละสองบาทนี่ถูกมากเลยนะอยากลองไหมครับอยากลองไหมครับ
โอ้อยากลองสิคะมีรสอะไรบ้างคะเนี่ย
โอ้ มีรส เม
เอ้ย
ไม่ใช่มีรสโกโก้มีชานมไข่มุกแล้วก็มีอ่าชาแล้วก็มีนมเย็นครับผมใช่
อ๋อ
ลองดูได้เลยลองดูได้เลย
อุ้ย สนใจนะคะเนี่ย
สนใจไหมสนใจไหม
ใช่ค่ะโอ้โหแก้วน่ารักมากเลยค่ะ
โอ้ย
งั้นขอแก้วหนึ่งละกันค่ะ
แก้วหนึ่งนะครับผมสองบาท
ค่ะ เอิ่มเดี๋ยวขอไปเอาตังค์ก่อนนะคะ
โอเคโอเค โอ้โห หน้าร้อนแล้วนะครับเล่นน้ำเฮ้ยเราได้ลูกค้าแล้วและแน่นอนนะว่าลูกค้าคนนี้ไม่ได้สั่งแค่แก้วเดียวแน่นอนเพราะแก้วแค่นี้มันยังไม่อิ่มบ้าโอเคโอเคเพราะแก้วแค่นี้ยังไม่อิ่มแน่นอนต้องสั่งหลายแก้วมาเลยอุ้ยสองบาทนี่ครับเชิญจอดตรงนี้เลยครับ อ่าเออไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะเอาเป็นรสอะไรดีครับ
โอเค งั้นฉันขอเป็นรสนมสดแล้วกันค่ะ
อ่าคุณลูกค้าเอาเป็นรสนมสดนะครับ
ใช่ค่ะ
งั้นก็นี่เลยมารับทางช่องนี้เลยครับผม
ว้าวขอบคุณค่ะ
นี่
โห
อ่า ลองชิมดูครับผม
นี่
อร่อยใช่ไหมล่ะครับ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะงั้นขอ นี
ผมชิม่ให้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวชิมเองค่ะนี่
อ๋อโอเค เป็นไงครับ แก้วจิ๋วๆน่ารักมากอร่อยไหม
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
สองบาทนี่คุ้มไหมครับ
คมสุดๆไปเลยค่ะ
โอ้โห
อืม อืมหมดแล้วค่ะ อืมแต่ว่า ยังไม่อิ่มเลยค่ะ
ยังไม่อิ่มเหรอครับถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่อิ่มเนี่ยคุณลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มได้เลยนะครับผม
ให้ต่อได้เลยเหรอคะ
ว่าแต่รสต่อไปเอารสอะไรดี
อืม
มีนมชานมไข่มุก
งั้นเอาเป็น
โกโก้ นมเย็น
เอานมเย็นแล้วกันค่ะ
นมเย็น
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปเอาตังค์แป๊บนึงนะคะ
โอเค โอเคเฮ้ยมีลูกค้าสั่งอีกแล้ว ยำยำยำ
มาแล้วค่ะเอ๊ะแต่ว่า ฉันว่าฉันไม่เอา รสนมเย็นอย่างเดียวดีกว่าค่ะงั้นเอาโกโก้อีกแก้วหนึ่งด้วยค่ะกลัวไม่อิ่ม
เอาโกโก้แก้วหนึ่ง สองแก้ว
ใช่ค่ะ
สี่บาท
นี่ค่ะ
หยอดเลยครับหยอดเลยช่องช่องนี้
จอดรวมกันเลยเลยค่ะ
งั้นค่อยหยอดก็ได้ครับอย่าเปลืองรวน
โอเคค่ะ
หยอดทีเดียวเลยก่อนครับมันช้า รอสักครู่นะ
โอเคค่ะ
อ่าคุณลูกค้าครับ
ฮะ
ตอนนี้น้ำดื่มได้แล้ว
โอ้
นี่ชาไข่มุกจิ๋วได้แล้วครับ เครื่องดื่มชานมไข่มุกจิ๋วอย่าลืมหลอดนะครับคุณลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับหลอด
ขอบคุณค่ะโอ้นี่ดู
กินให้หน่อยนะครับ เป็นไงน่ารักไหม
น่ารักมากเลยค่ะโอ้น่ารักจนไม่อยากกินเลยค่ะเนี่ย
โอ้งั้นก็เก็บไว้ใส่ในกระเป๋าไปดูที่บ้านไม่ใช่ไม่ใช่
เจาะเลยนะคะ
ครับผมมาผมเจาะให้ไหมมีบริการเจาะให้ด้วยนะ
อ่า ขอบคุณค่ะนี่แต่ลองชิมนี้ก่อนละกัน
มีบริการช่วยดื่มไหมนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ดื่มทีเดียวหมดเลยครับ อร่อย อุ้ย
อืม
ค่อยๆกินดีกว่าค่อยๆกินดีกว่าค่อยๆกินดีกว่าครับผม
อืม
โอ้ยดูลูกค้าจะชอบใจแล้วเนี่ยดูสิสั่งไปแล้วสามแก้วเนี่ยแล้วดูเหมือนจะสั่งอีกเนี่ยงั้นเราเสนอโปรโมชั่นให้เขากันดีกว่าคุณลูกค้าครับผมมีโปรโมชั่นมาเสนอ
โปรโมชั่นแล้วโปรโมชั่นอะไรเหรอคะ
ถ้าเกิดคุณลูกค้าเนี่ยซื้อผมหนึ่งร้อยแก้วนะ
หนึ่งร้อยแก้ว
แถมไปเลยอีกหนึ่งร้อยแก้ว
จริงเหรอคะ
รวมกันกลายเป็น
สองร้อยแก้ว
โอ้
คุ้มมากเลยค่ะ
เยอะไหมเยอะมาก
คุ้มค่ะเยอะมาก
หนึ่งร้อยแก้วสองร้อยบาทนะครับผมสนใจไหมครับเดี๋ยวผมจะแถมถาดเอาไว้ลอยน้ำไว้นะลอยน้ำในสระน้ำเนี่ยแล้วก็กินไปเล่นไปได้ด้วยถาดสองร้อยบาทครับคุณลูกค้า
ว้า เอาค่ะเอาค่ะเออ อันนี้ค่ะสองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาท หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าสองร้อยบาทครบแล้วนะครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นก็คุณลูกค้าก็เชิญรอในน้ำก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเสิร์ฟบริการให้อย่างดีเลยอุ้ยหืม
ค่ะ เอาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
นี่ ได้เงินมาแล้วอุ้ยสองร้อยบาทเลยนะงั้นเรามาทำชานมไข่มุกสองร้อยแก้วกันดีกว่า ได้เลยครับอุ้ยชานมไข่มุกจิ๋วสองร้อยแก้วจะเยอะขนาดไหนเนี่ยตังอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง นี่ นี่ มันช้าแต่ไปทีเดียวเลยดีกว่าโอเค เฮ้ยชานมไข่มุกจิ๋วเราได้แล้วนี่สีแก้วสุดท้ายนี่ไก่ กุ้งกิ้งจุมา แปลว่าอะไรไม่รู้ไปแล้วจ้า อ่าครบแล้วนี่ หูเยอะมากเลยเนี่ยมาแล้วลูกค้าจ้าชานมไข่มุกจิ๋วที่ลูกค้าอยากได้นี่ผมเอาวางไว้ตรงนี้เลยนะ
สองร้อยแก้วที่คุณลูกค้าอยากกิน
นี่เลยครับกินเลยครับเอาบุตรบูดู
โอ้ยเดี๋ยวนะคะโอ้
เป็นไงเยอะไหมครับ
เยอะมากๆเลยค่ะคุ้มมากๆเลยค่ะ
แล้วทีนี้นะลูกค้าก็สามารถเล่นไปแล้วก็กินไปได้ด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่ไงสมมติลูกค้ากินแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะชานมไข่มุกเสร็จใช่ไหมแล้วลูกค้าอยากไปกินนมสดก็ได้อีก
โอ้
อยากไปกินนมเย็นก็ได้อีก
โอ้อยากกิน
หรือต่อไปกินโกโก้
โอ้ค่ะหนูกินเลยนะคะ
ครับผมอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับอร่อยไหม อืม
อืม
โอ้ยดูลูกค้าอร่อยมากเลยนะครับเนี่ย
อืมอร่อยค่ะ
แซ่บไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ยผมลองกินบ้างเราเล่นของลูกค้านี่เป็นไงลูกค้าก็เล่นไปแล้วก็ลอยไปด้วยหนูเห็นไหมชานมของพวกเรานู่น อร่อยไหมครับคุณลูกค้า
อร่อยที่สุดเลยค่ะ
โอ้ยวันนี้นะเราขายดีมากเลยอ่ะเอ๊ะแต่ฟ้ามันใกล้มืดแล้วเนี่ยถึงเวลากลับบ้านแล้วแต่วันนี้เราก็ได้เงินเยอะด้วยงั้นคุณลูกค้าครับผมขอกลับบ้านก่อนนะครับผม
โอเคค่ะ
กินให้อร่อยนะครับ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับผม
หืมชานมร้านนี้นี่อร่อยจริงๆเลย
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน